การเดินทางที่แสนพิเศษต้องเป็นได้มากกว่าการมาเยือน ท่องเที่ยววิถี New Normal ตามรอยประวัติศาสตร์อารยธรรม Dvaravati มาร่วมค้นหาความหมายของการเดินทางกับภารกิจใหม่ของเรา
ตะลุยเดี่ยวเที่ยวเมืองไทย
มีคนบอกว่าเห็นแล้วอยากไปเที่ยวตาม บ้านหนูอยู่ไหนคะ คุณพี่เป็นคนที่ไหนคะ โอ้ไปไหนดีเนาะ วันนี้อากาศแบบนี้ ผมว่าน่าจะไปเที่ยวหน่อยฮะนั่งอยู่บ้าน อย่างเดียวผมว่า ไม่ work แน่ๆเลย ใครมีไอเดียบ้างครับเพื่อนๆ ใครที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้เสนอไอเดียมาได้ครับว่าอยากให้ผมไปเที่ยวที่ไหน พี่แมวมาเที่ยวบ้านหนูไหมคะ บ้านหนูอยู่ไหนคะ คุณพี่เป็นคนที่ไหนคะ <laughs> เชียงเชียงใหม่ เอาไว้คราวหน้าได้ไหมคะ มันไกลไป เอาแบบใกล้ๆดีกว่าครับ ใกล้ๆกรุงเทพใกล้ๆปริมณฑลหรือว่าไปจังหวัดใกล้เคียงที่แบบว่าไปกลับได้อะไรเงี้ย อืม ราชบุรีน่าสนนะครับ เพราะว่าไม่ไกลมาก โบราณสถานคูบัว อ๋อ เออ ถ้าคำว่าของกินเนี่ย อันนี้ดึงดูดผม <laughs> เออ ชุมชนเจ็ดเสมียนใช่ไหมครับ อ๋อ เคยได้ยิน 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 มีหนังใหญ่วัดขนอนด้วย อยู่ราชบุรีทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ งั้นเดี๋ยวเราเจอกันครับที่ราชบุรี ปักหมุดรอไว้เลยนะ เดี๋ยวผมตามไป อ่า เจอกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาปักหมุดที่จังหวัดราชบุรีครับ อ่าฮะ นี่ ถึงแล้วครับเพื่อนๆครับ จุดเช็คอินที่หนึ่งวัดโขลงสุวรรณคีรีครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างครับ ตามผมมาเลย โอ้โห ด้านในกว้างขวางนะครับ ก็จะสังเกตเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ประดิษฐานอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ เมืองโบราณคูบัวตั้งอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีครับเป็นเมืองโบราณในวัฒนธรรม Dvaravati เมืองคูบัวมีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามุมมนถูกพบสถูปเจดีย์ที่สร้างในลัทธิหินยานและมหายานพบดินเผาภาพปูนปั้นเป็นต้นนะครับ เพื่อนๆครับหลังจากที่เราได้ชมความสวยงามภายในวัดมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บริเวณด้านข้างของวัดนะฮะ เชื่อไหมฮะว่ายังมีความน่าสนใจบริเวณด้านข้างรอบๆวัดอีกนะครับนั่นก็คือกาดชุมชนคูบัวที่จะนำสิ่งของของเครื่องใช้ของกินแล้วก็ของที่ระลึกต่างๆนะครับมาขายให้กับนักท่องเที่ยวที่อยู่บริเวณนี้อย่าเพิ่งรีบออกไลฟ์นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะพาท่านไปชมกันนะฮะ โอ้ยมีคนอิจฉาเราด้วยไม่ต้องอิจฉาครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเก็บภาพสวยๆไปฝากแน่นอนนะฮะ มีคนบอกว่าเห็นแล้วอยากไปเที่ยวตามโอ้โหมาสิครับกลัวที่ไหนล่ะเดี๋ยวรอมากี่โมง <laughs> บอกเลยบอกเลย โอเค พี่อู๊ดพี่อู๊ดบอกว่าพี่อู๊ดอยู่ราชบุรีนะครับเอามาเลยครับเจอกันเลยครับที่นี่ที่วัดโขลงสุวรรณคีรีนะครับกาดคูบัวเนี่ยนะครับนะมาเลยมาเลยรอรอ เพื่อนๆครับใครอยากจะตามมาตามมาได้เลยครับตามที่ผมได้ปักหมุดเอาไว้นะฮะ ส่วนสถานที่ต่อไปที่ผมจะไปนั้นคือที่ไหน เดี๋ยวเราตามไปด้วยกันนะครับผมอย่าเพิ่งรีบออกจากไลฟ์นะครับ
ตะลุยเดี่ยวเที่ยวเมืองไทย ตะลุยเดี่ยวเที่ยวเมืองไทย
เพื่อนๆครับเมื่อสักครู่ผมก็พาเพื่อนๆไปชมโบราณสถานที่สำคัญของราชบุรีแล้วนะครับ และตอนนี้เนี่ยผมอยากจะพาเพื่อนๆมาสัมผัสวิถีชีวิตชุมชนเก่าแห่งนี้นะครับซึ่งเป็นตลาดเก่าหนึ่งร้อยสิบเก้าปีของชุมชนเจ็ดเสมียนครับว่าแต่ว่าเพื่อนๆฮะที่นี่มีอะไรน่าทานน่าสนใจบ้างครับลองแนะนำกันหน่อยซิ ฮะโอ้โหเต้าหู้ดำโพธารามเหรอครับได้ได้ได้เดี๋ยวผมจะลิสต์ไว้นะฮะ แม่ที่นี่ต้องไชโปนะครับอ๋อโอเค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  อ๋อโอเคห้ามพลาดเลยนะครับที่เจ็ดเสมียนเค้กมะพร้าวอ่อนนะครับอ๋อได้ได้ได้ชอบอ่าโอ้โหแนะนำกันมาเยอะแยะมากมายขนาดนี้ผมว่าต้องไปจัดซะหน่อยแล้วนะครับเพื่อที่จะได้รู้ว่าเด็ดจริงหรือเปล่าโอเคนะไปด้วยกันนะครับ
ตลาดเก่า หนึ่งร้อยสิบเก้า ปี และชุมชนเจ็ดเสมียน อำเภอโพธาราม เป็นตลาดนัดตอนเย็นที่มีอาหารของกินของใช้ และสินค้าพื้นเมืองนานาชนิด โดยมีจุดเด่นที่น่าสนใจเป็นบ้านเรือนไม้แบบโบราณ ซึ่งเป็นอาคารแถวติดกันที่มีอายุต่อเนื่องมานับร้อยปี
เพื่อนๆครับเดี๋ยวเราไปตามหาเค้กมะพร้าวอ่อนตามที่ เอฟ ซี เราแนะนำกันมาแล้วกันนะฮะไปแล้วครับ เย้เพื่อนๆผมถึงแล้วครับ ติ๋มเค้กมะพร้าวอ่อน เย้ สายหวานต้องมาครับสายหวานต้องมาเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าครับแต่เพื่อนๆครับท่องเที่ยววิถี New Normal นะครับเพื่อความปลอดภัยเราต้องใส่หน้ากากอนามัยนะครับผม เรียบร้อยครับเข้าไปเลยนะครับ
ติ๋มเค้กมะพร้าวอ่อน อร่อยดี นุ่ม หอม ชวนรับประทาน คำคมที่การันตีความอร่อยของเค้กมะพร้าวอ่อนร้านนี้ บอกได้เลยครับว่าสมชื่อจริงๆ เพื่อนๆอย่าลืมปักหมุดมาทานกันนะครับ
ในที่สุดก็ได้กินจนได้นะครับขอบคุณ เอฟ ซี มากๆครับที่แนะนำร้านอร่อยๆให้ผมได้มาอิ่มท้องวันนี้นะครับมีที่ไหนอีกแนะนำมาเลยนะครับเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปกันครับ จุดเช็คอินที่สามนะครับนั่นก็คือวัดขนอนครับหรือที่ทุกคนรู้จักกันในนามหนังใหญ่วัดขนอนครับ
วัดขนอนเป็นวัดที่สร้างมาไม่น้อยกว่า สองร้อย ปี สร้างขึ้นโดยการริเริ่มของพระครูศรัทธาสุนทร หรือหลวงปู่กล่อม สำหรับหนังใหญ่สร้างขึ้นโดยคณะโขนละครช่วยกันแกะสลักจากหนังวัว ตัวหนังใหญ่จะเป็นตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์ ซึ่งปัจจุบันได้รับการอนุรักษ์และจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์หนังใหญ่วัดขนอน และยังมีโรงมหรสพเพื่อสาธิตองค์ความรู้และจัดแสดงการเชิดหนังใหญ่ให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันอีกด้วยครับ
สวยงามมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับมีพระพุทธรูปวางประดิษฐานเรียงรายกันอยู่ด้านซ้ายของผมนะครับ โอ้ท่านผู้ชมครับ และทราบไหมครับว่าหนังใหญ่วัดขนอนที่อำเภอโพธารามเนี่ยนะครับเป็นวัฒนธรรมเป็นมหรสพที่ได้รับการอนุรักษ์แล้วก็สืบทอดกันมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับและด้วยเอกลักษณ์ที่โดดเด่นนะครับของหนังใหญ่วัดขนอนเนี่ยจึงได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมนะครับจากยูเนสโกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับ โอเคเราไปดูที่อื่นกันนะครับ ว้าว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 ท่านผู้ชมครับก็มาถึงแล้วนะฮะตรงนี้คือที่เช็คอินที่สุดท้ายของวันนี้นะครับผมที่นี่คือสระโกสินารายณ์นะครับ
เมืองโบราณและสระโกสินารายณ์อยู่ในเขตอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีใกล้สระแห่งนี้มีพิพิธภัณฑ์ชุมชนสระโกสินารายณ์มีการจัดแสดงจำลองโบราณวัตถุที่สำคัญเกี่ยวข้องกับสระนี้ได้แก่พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรวัตถุที่เป็นหลักฐานของชุมชนในอดีตและการอธิบายถึงเรื่องราวประวัติของสระโกสินารายณ์และพัฒนาการจากอดีตถึงปัจจุบันครับ
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆครับสี่สถานที่สี่สไตล์ที่เพื่อนๆแนะนำผมมาในวันนี้ที่ราชบุรีโอ้โหประทับใจมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวเมืองราชบุรีนะครับรับรองว่าถ้าเกิดคุณตามที่ผมปักหมุดเอาไว้นะฮะมาตามนี้เลยนะครับรับรองว่าคุณไม่ผิดหวังแน่นอนแหมขนาดผมนะยังคิดว่าผมจะต้องมาซ้ำอีกให้ได้เลยครับ
ในการเดินทางครั้งนี้เป็นการเดินทางที่แปลกใหม่สำหรับผมเพราะว่าผมเลือกท่องเที่ยวแบบตามใจแฟนคลับทำให้ผมได้มาสัมผัสโบราณสถานที่มีคุณค่ารวมทั้งความเป็นมิตรของชาวบ้านที่มีให้สำหรับคนแปลกหน้าอย่างผมครับจนผมต้องปักหมุดสี่พิกัดสถานที่ท่องเที่ยวที่ต้องแนะนำให้ทุกคนได้เข้ามาตามรอยในครั้งหน้าตะลุยเดี่ยวเที่ยวเมืองไทยจะไปที่ไหนกันอีกอย่าลืมติดตามชมนะครับ
ตะลุยเดี่ยวเที่ยวเมืองไทย